สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมการยิงล้างทำความสะอาดระบบระบายความร้อนของระบบแอร์ที่แผงคอนเดนเซอร์แอร์หรือคอยล์ร้อนของรถเทสลานะคะ โดยทีมช่าง StarAirSound ที่มีทักษะการซ่อมที่เชี่ยวชาญ วิเคราะห์ปัญหาด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยของเดนโซประเทศไทย ใส่ใจรายละเอียดคำนึงถึงความปลอดภัยและคุณภาพในการซ่อมตามหลักวิชาการแบบเคร่งครัด เราใช้เครื่องมือในการซ่อมโดยเฉพาะของ Würth แผงคอนเดนเซอร์แอร์ซึ่งจะทำหน้าที่ระบายความร้อนของระบบแอร์ซึ่งจะติดตั้งอยู่ส่วนหน้าสุดของรถยนต์ ต้องทำการถอดส่วนหน้ารถเพื่อให้เข้าถึงและทำการล้างแผงแอร์นี้ได้แบบครบถ้วน เช่นในรถเทสลานี้จะมีตัวครอบคลุมแผงแอร์เพื่อบังคับทิศทางลมทำให้ฉีดล้างโดยตรงไม่ได้ เราจึงต้องยกกันชนหน้ารถออก เมื่อเราถอดออกมาแล้วเราจะนำมาวางไว้บนชั้นที่สะอาด เพื่อลดความเสียหายของตัวกันชนและสีของชิ้นงานค่ะ เราจะทำการยิงล้างแผงคอนเดนเซอร์แอร์ด้วยน้ำยาทำความสะอาด น้ำยานี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะใช้หรือไม่ใช้ค่ะ และยิงด้วยน้ำแรงดันเพื่อทำความสะอาดแผงคอนเดนเซอร์แอร์ ล้างสิ่งสกปรก ล้างตัวแมลง เศษดินและอื่นๆ ออกจากตัวระบายความร้อนนี้อย่างหมดจด และถูกต้องตามหลักวิชาการที่มาตรฐาน การล้างแผงคอยล์ร้อนแอร์ในรถยนต์ เป็นเรื่องสำคัญที่ช่วยลดแรงดันในระบบ เพื่อรักษาประสิทธิภาพการระบายความร้อนทำให้ระบบแอร์ทำงานได้ดี ระบบแอร์เย็นตามมาตรฐาน และที่สำคัญจะช่วยลดโอกาสเสียของอุปกรณ์ได้อย่างมาก เช่นลดโอกาสตู้แอร์รั่วจากแรงดันในระบบที่สูงได้ระดับหนึ่ง ภาพนี้จะเป็นภาพก่อนที่เราจะยิงล้างทำความสะอาดแผงแอร์ด้วยน้ำยาทำความสะอาด และภาพนี้จะเป็นภาพหลังจากที่เรายิงล้างทำความสะอาดแผงแอร์เรียบร้อยค่ะ StarAirSound แนะนำควรล้างแผงคอนเดนเซอร์แอร์นี้ในทุกๆ 40,000 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมกับการบำรุงรักษาและคุ้มค่าเงินที่จ่าย